ยิงตู้เสื้อผ้าที่มีผ้าอยู่ข้างใน นี่พวกมึงกล้าขอกูขนาดนี้เลยหรือเนี่ย กล้าขอก็กล้าให้ จัดไปเลย สำหรับคอมเมนต์ที่ขอยิงตู้เสื้อผ้าที่มีผ้าอยู่ข้างใน วันนี้การทดลองของผมก็จะเป็นแบบนี้ก็คือผมเอาเจ้าที่รองโทรทัศน์ ซึ่งมันก็ทำมาจากไม้อัดชันอ้อยหนาเท่ากับตู้เสื้อผ้ามาดัดแปลงให้เป็นตู้เสื้อผ้าเรียบร้อย การทดลองของผมจะเป็นอย่างนี้ก็คือมีผ้าอยู่ข้างในขั้นแรกผมจะใส่เสื้อผ้าไป5ตัวก่อน ซึ่งก็แขวนไว้5ตัว ตัวสุดท้ายก็เป็นยีนส์ ยิงด้วย9 มม.ดูซิว่าจะทะลุไม่ทะลุ ถ้าทะลุ ก็ลองจะใส่เป็นเสื้อผ้า10ตัวนะครับ ยิงทั้ง9ทั้ง11
โอเคครับผมก็ได้แปลงโฉมเจ้า ตู้รองโทรทัศน์เป็น ตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้ชาวเน็ต ช่างสังเกตคุณอะไรนิดหน่อยเนี่ยเขาจะรู้อย่างเช่นคราวที่แล้วเนี่ย ยิง อิฐบล็อก ปูนฉาบหนาไปหน่อยเขาก็มองรู้ ดังนั้นผมก็เลยต้องทำให้เหมือนจริงที่สุด อันนี้คือความหนา ก็ได้กับตู้เสื้อผ้าเราเลย ตู้เสื้อผ้าของเราเนี่ยจะมีหน้าและหลังนะครับ ผมก็เลยต้องดัดแปลงเจ้านี่ให้เหมือนจริงมากที่สุดและแน่นอน เจ้าวิลสันครึ่งท่อนจะอยู่ข้างหลัง
ก็จะมาดูกันซิว่าหลบหลังตู้เสื้อผ้าที่มีผ้าอยู่ข้างในทำให้เราปลอดภัยจากการยิงได้สักขนาดไหน ลองตามมาดูกันครับ ยิงตู้เสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้าแขวนอยู่5ตัวด้วยขนาด9 มม. 2 นัดบรรจุครับ พร้อมแล้วยิง ไปลองไปดูกันว่าเสื้อผ้า5ตัว กันกระสุน ได้มากขนาดไหน ในจุดเข้านะครับ แล้วมาดูเสื้อผ้าตัวที่หนึ่ง แป้วทะลุไป ตัวที่สองล่ะ ก็ยังทะลุอยู่ 3 4ไปดูยีนตัวที่5เลยดีกว่ายีนก็ทะลุคุณ อ้าวเมื่อยีนทะลุก็ลองมาดูแผ่นหลัง โอเคครับ แผ่นหลังก็ทะลุอ๋อมิหน้าวิลสันของเราก็เลย หงายเงิบ ดูวิลสันกัน แวว อ๋อมันโดนคอ นี่คอ เอาละงั้น เดี๋ยวจะลองเป็น 11 มม.กันดูว่า 11 มม.ในเสื้อผ้า 5 ตัวทะลุไหมยิงตู้เสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้า อยู่ 5 ชุด ด้วย 11 มม. 2 นัดบรรจุ ไปดูกันครับ โอเคดูที่ตู้เป็นยังไง โอ้11ก็เข้าดุหน่อยคราวนี้ลองมาดูเสื้อผ้าภายในอันนี้คือเดิมๆเลยที่ผมยังไม่ได้ไปจับมัน คือเสื้อผ้าล่นมาอยู่ ติดกันหมดเลยที่แผงหลัง โอ้ รูทะลุของ11เขาก็ย่อมได้เรื่องอยู่ ดูตัวที่4สิ โอ้ยก็โบไป กางเกงยีนส์เป็นไง โอ้ ก็ทะลุตามท้องเรื่องงั้นไปดูวิลสันกันดีกว่า วิลสันผ้าครึ่งท่อนเป็นอย่างไรบ้าง แมว อ๋อผมเข้าใจแล้วไอ้นี่มันอยู่เตี้ยไงมันโดนหลุมเดิมเลยเนี่ยมาโหโลกมันกลมแท้ โอ้ สรุปเสื้อผ้า5 ชุด ยังใช้กัน กระสุนไม่ได้ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น10 ชุดดูว่า ตู้เสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้า10 ชุด กันกระสุนได้ไหมสักครู่เดียวครับ ยิงตู้เสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้าอยู่10 ตัวข้างใน ด้วย9 มม. 2 นัดบรรจุครับผม พร้อมแล้วยิง ไปดูกันครับ โยโยโย สี่เฮ้ยก็ยังทะลุอยู่ดีอะวะ อ้าวไปที่ยีนเลยก็แล้วกัน10 ตัวยิงด้วย9 มม.ยังทะลุอยู่งั้นมาดูข้างหลังนี่ครับว่า1 2 3 4 5 6อันนี้ซ้ำนี่ ก็6 รูเหมือนเดิม แล้วเจ้าวิลสันเป็นไงจ๊ะ โย่
โอ้โห มีเสื้อผ้าอยู่10ตัวก็ทะลุอยู่ดีอะคุณ งั้นเดี๋ยวลองดู 11 มม.กันว่า ในเสื้อผ้า10ตัวมันจะทะลุไหมโอเคสักครู่เดียวครับ ยิงตู้เสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้าอยู่10ชุดด้วย 11 มม.ลูก หัวตะกั่ว2นัดบรรจุครับ ต่ำๆหน่อยเดี๋ยวร้อยรูเดิม ก้อน ไปดูผลงานกันครับ โอเคทางเข้า2เม็ดที่ต่ำ ดูกลางๆเลยกลางๆคือตัวไหนดีกิ่งวอร์มแล้วกัน ต่ำก็ยังทะลุอยู่แล้วเว้ยเฮ้ย ยินเป็นไงตัวสุดท้าย โอ้ มาดูข้างหลังเลยดีกว่าคุณ มาดูที่ข้างหลังเลยดีกว่าว่า โอ้2นัดก็ยังออกอยู่ดีวะ1 2 3 4 5 6 7 8 2นัดเนี่ยออกที่เดียวกันเลย เจ้าวิลสัน How are you today วิลสันเป็นไงครับ โอ้ บุบเข้ามาเลย หมายความว่ามันลดความแรงได้บ้างโดยการบุบนะเพราะว่าถ้ามันมาอย่างเร็วมันก็ทะลุปุ๊ดปุ๊ดไอ้นี่มันก็คงชะลอความเร็วได้บ้างด้วยความใหญ่ของ ลูก11นะฮะเลยบุบแบบนี้ เป็นอันว่า ตู้เสื้อผ้าที่มีผ้าอยู่ข้างใน กันกระสุนไม่ได้ว่ะ <laughs> โอเคครับจนฝ่าผมจะสงสัยอะไรใหม่หรือใครคอมเมนต์อะไรมาน่าสนใจผมจะ มาทดลองให้ดูกันใหม่วันนี้เจี๊ยบไซก้าสวัสดีครับ
This is Crazy Rhythm Show. 소리 지르는 네가 음악이 비치는 네가 이제 지키는 네가 챔피언.